ร้านนี้โคตรอร่อยเลยอะ เออใช่ เดี๋ยวคราวหลังมาซื้ออีกดีกว่า น้องครับ เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์ครับ กินเสร็จแล้วครับ ได้เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันคนละนะโอ้ โอ้ยทำไมเปิดทีวีช่องไหนไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ จะดูข่าวสักหน่อย ข่าวช่องที่ชอบหายไปไหนหมดเนี่ย ฮะ นี่ไง ณ ขณะนี้รายการอื่นๆ จะงดออกอากาศเนื่องจากพบปรากฏการณ์อากาศสีเขียวเป็นพิษมากกว่า 32 รายซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า The Green Air Virus ซึ่งเชื้อนี้เป็นเชื้อที่ติดต่อทางอากาศและวิธีติดต่อของมันก็คือการสูดดมอากาศสีเขียวเข้าไป ซึ่งเมื่อสูดดมเข้าไปจะทำให้เกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ และเริ่มดิ้นไม่หยุด และสุดท้ายก็จะหมดสติและเสียชีวิตในที่สุด ซึ่งณขณะนี้ยังไม่มีวิธีรักษาและไวรัสนี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นขอให้ทุกท่านทำสิ่งนี้อย่างเร่งด่วนและเคร่งครัด 1. ปิดประตูบ้านและหน้าต่างทุกบาน 2. ปิดช่องระบายอากาศทุกทาง เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสเข้ามา 3. หากอากาศสีเขียวมันเข้ามาในบ้านแล้ว รีบปิดประตูห้องและหาอะไรก็ได้มาอุดให้เร็วที่สุด และเมื่อทำ3อย่างนี้เสร็จแล้ว ให้รับประทานอาหารอย่างประหยัดและเฝ้ารอวัคซีนและยารักษา และอย่าดื้อด้าน เอาหน้ากากกันแก๊สหรืออุปกรณ์กรองอากาศใดๆ ใส่แล้วออกไปนอกบ้านเด็ดขาด เพราะอุปกรณ์พวกนั้นไม่สามารถกันเชื้อไวรัสได้ และตอนนี้อยากทำอะไรก็รีบทำก่อนที่จะไม่มีโอกาส ไอ้บ้าเอ้ย หัวหน้ากำลังจะขึ้นเงินเดือนให้เลย แต่กลับต้องมาเกิดเชื้อไวรัสอะไรก็ไม่รู้